สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยบี
ค่ะเรื่องนี้นะคะลูกค้านะคะว่าจ้างให้บริษัทคุณชัยไทยบรตุงอะค่ะ
ครับ
ทำเรื่องเกี่ยวกับประสานงานขอรับเงินประกันของบริษัท Allianz ประเทศเยอรมนีค่ะ
ครับ ครับนานมากใช่ไหม
ระยะเวลาก็ เดือนตั้งแต่เดือน9
เดือน 9แล้วเรื่องซับซ้อนมากเดี๋ยวโทรหาเขาดีกว่าแล้วก็ให้เขาอธิบายให้ฟัง
ได้
งานจบแล้วนะครับผมงานจบแล้วนะขออนุญาตไลฟ์สดเนาะแล้วก็ให้
งานจบแล้ว
ลูกค้าอธิบายฟังดีกว่าที่ดีที่สุดครับผมมา
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะอธิบายผมฟังหน่อยเป็นไงบ้างที่มาใช้บริการบริษัทคุณชัยไทยประตุงครับ
ก็ ไม่รู้ว่าจะไป ให้ใครช่วยเราก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ครับ
พอดีติดตามคุณชัยมานานแล้ว ดูมาเรื่อยๆติดตามแล้วก็ตัดสินใจ ปรึกษาคุณชัยเลย
ครับนะครับผม คุณให้เราทำอะไรครับผม
ให้ ประกันลูกอะค่ะประกัน
ประกันของลูกนานหรือยังเนี่ยตัวนี้นานหรือยัง
ของ นานไหมตั้งแต่พ่อเขาทำไว้ให้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับแล้วก็ เมื่อสามีคุณสุวิทย์นานหรือยังครับผม
10 ปีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้มาให้เราเดินเรื่องเกี่ยวกับอาริยันเงินประกันของลูกใช่ไหมครับที่จะได้รับใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม เมื่อวานมีอะไรเอ่ยอธิบายให้ FC เราฟังก่อนนะครับมีว่าไงบ้างครับผม
มี
มีเงินเข้าไหม
เมื่อวานมีเงินเข้าเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
ครับเงินเข้าเท่าไหร่ครับ
เงินเข้าเท่าไหร่640,000 600,000ค่ะ
24,064 บาทอีก90 สตางค์นี่ครับอยู่ที่เรา
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทีม
อยู่ที่เรา
ชัยด้วยขอบคุณทีมงานคุณโดมินิกด้วย
ที่ติดตามงานตัวนี้ด้วยนะเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะแล้วก็เอกสารอยู่นี่นะครับผมเนาะเข้าเลขที่บัญชีของคุณเนาะแล้วก็ 624,000 อีก64 บาท 90 สตางค์นะครับอันนี้คือของลูกค้านะครับปิดนี่นิดนึงที่ได้รับเงินแล้วเดี๋ยวเราจะลงข้างในด้วยปิดข้อมูลต่างๆของลูกค้าเป็นไงบ้างครับใช้บริษัทคุณชัยไทยประตุง
ค่ะ
ก็ ดีอะตอนแรกไม่ค่อยตอนแรกก็คิดเลลังเลอยู่ว่าจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดีแต่พอตัดสินใจเข้าไปแล้วรู้สึกว่า
ครับ
อืม เร็วดีเหมือนกันเร็วมาก
ฮะแล้วก็ลูกน้องผมเป็นไงบ้างครับทีมงานผมเป็นไงบ้างที่ไทยและต่างประเทศ
ประสานกันดีมากดีมากค่ะ
เมื่อวานตกใจไหมเงินเข้า 600,000 กว่าบาท
ตกใจ ช็อกตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งดูบัญชี
<laughs>
ก็ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งใช้เงินเนาะจนกว่าเราบอกว่าใช้เงินได้เพราะว่าเขาอาจให้ข้อมูลผิดมาหรือต่างๆขอเวลาสักวันนี้เดี๋ยวเราบอกว่าเท่าไหร่ ถอนได้เลยยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ให้นั่นก่อนจนกว่าทางเราติดต่อทางอาริยันว่าไอ้จำนวน600,000 กว่าจริงหรือเปล่าที่ไปไม่ต้องจ่ายอะไรคืนหรือว่าทำผิดพลาดไหมเพราะบางครั้งหน่วยข้าราชการหรือทางประกันทำผิด นะครับผมกลับกลายว่าลูกค้าของเราต้องจ่ายคืนเอาไปใช้หนี้ใช้สินทำนู่นนี่นี่หมดแล้วกลับกลายว่าต้องจ่ายคืนอันนี้รอสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
นะวันนี้ได้ใช้เงินแน่นะวันนี้ได้ใช้เงินแน่แต่รอให้เราตรวจสอบก่อนนะครับว่าเงินนี้สามารถใช้ได้เพราะบางครั้งของประกันเขาส่งผิดมาพอส่งผิดมาเรียบร้อยลูกค้าเอาเงินไปใช้แล้ว นะครับเนาะพอไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับกลายว่าต้องใช้คืนให้เขาอันนี้รอสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับจนกว่าเราตรวจสอบเรียบร้อยว่าให้ทีมงานโทรไปหาที่นั่นว่าเฮ้ยเงินนี้สามารถใช้ได้ไหมถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมถ้าเขาบอกถูกต้องใช้ได้เลยก็ใช้เลยครับผม ใครเป็นคนทำงานนี้
ดูค่ะ
บีน่านี่น้องบีอยู่ข้างหลังนะครับเป็นคนทำงานนี้ก็ขอบคุณมากเก่งมากนะครับผมนะเก่ง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
มากแล้วก็อยากฝากอะไร FC ไหมครับที่ ติดตามบริษัทคุณชัยไทยบราตุงนะครับอยากเป็นไงบ้างบางคนกลัวเหมือนคุณเนี่ยมาทำงานให้เราทำงานก็กลัวใช่ไหมอยากบอกอะไร FC บ้างครับ
จะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดเยอะเลยคือปลอดภัยรู้ว่าปลอดภัยมาก
ประสานงานตลอดเนาะกับน้องบีเนาะ
ใช่ งานตลอดติดตามตลอด
แอดมินบีนะครับเขามีอะไรต่างๆประสานงานแล้วเรามีทีมงานต่างประเทศไหม
มีค่ะมี
นะสำคัญที่สุดก็ต้องมีทีมงานต่างประเทศนะครับเงินได้ไป 624,000 อีก64 บาท 90 สตางค์นะครับที่เข้าเป็นหาลูกค้าของเรานะครับไม่เข้าทางเราเนาะลูกค้าเมื่อวานพอได้เงินมาปุ๊บเป็นไงบ้างตกใจไหมหุ้ยเงินเข้า
ลูกชายค่ะ
ตกใจกรี๊ดลั่นม่านเลยค่ะ
ล้อ <laughs> ดีใจด้วยดีใจด้วยกรี๊ดเลยว่าเฮ้ยได้เงินแล้วได้เงินแล้วได้เงินแล้วนะครับผมนะครับอันนี้ก็ดีใจด้วยในจุดนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้านะครับผม ถ้าลูกค้านะครับอันนี้ผมบอกไม่ต้องบอกจำนวนเงินอะไรต่างๆนะครับผมลูกค้าคนนี้เขาไม่มีเงินจริง นะครับผมบอกลูกค้าเขาไม่มีเงินผมบอกโอเคเดี๋ยวผมเห็นเอกสารปุ๊บผมบอกเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เราลงทุนให้เขาก่อนจริงๆต้องพูดก่อนเนาะจุดนี้เขามาบอกคุณชัยไม่มีเงินเลยขอความกรุณาให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหมเมื่อเราตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วว่ามันน่าได้นะเราก็เดินเรื่องเป็นผู้จ่ายให้ก่อนลงทุนให้ก่อนอันนี้ก็สำหรับคุณพี่เนาะนะครับผมโอเคดีใจด้วยนะครับงานจบแล้วนะครับรออีก
ค่ะ ค่ะ
2-3 ชั่วโมงเอาเงินไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมนะไม่ทุกคนนะเดี๋ยวแห่มาหาคุณชัยลงทุนได้ลองคุณชัยไม่ทุกคน นะครับไม่ทุกคนบอกไว้ก่อนไม่ทุกคนนะแต่เราต้องมีเหตุและผลว่าน่าทำหรือไม่น่าทำเพราะว่าผมก็โดนไปเยอะเหมือนกันคุณพี่ก็เข้าใจว่าบางคนให้เราเดินเรื่องแล้วไปมาไปมาปุ๊บหนีหายแค่นั้นก็มี
ค่ะ
ไม่ทุกคนบอกไว้ก่อนคุณโชคดีมากที่เราเดินเรื่องให้แล้วก็จ่ายเงินให้ก่อนด้วยซ้ำไปนะโอเค
ค่ะ
อ่ะจบคลิปนี้แล้วนะครับฝาก FC ด้วยเป็นไงบ้างครับทำงานบริษัทคุณชัย ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะค่ะ
ฝาก FC หน่อยครับฝาก FC หน่อยไม่ต้องกลัวบริษัทคุณชัยนะครับผม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยค่ะมั่นใจได้เลย100%แล้ว
ครับ
ทีมงานคือแบบติดต่อประสานงานตลอดเรื่อยๆค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงรออีก
อืม
2-3 ชั่วโมงก็ใช้เงินได้แล้วรอให้ทีมงานติดต่อไปทางอาริยันก่อนว่าทุกอย่างราบรื่นไหมทุกอย่างใช้เงินได้ไหมเพื่อไม่ให้การมีปัญหาตามมานะครับเนาะเราจะรอก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบใช้เงินนะครับผมจากนั้นพอบอกว่าไฟเขียวใช้ได้เลยตามสบายแล้วของคุณเก็บเงินให้ดีนะครับเก็บเงินให้ดีนะต่างๆนานานะครับแล้วก็ใช้เงินแบบคุ้มค่าไม่ใช่ว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะผมจะบอกทุกครั้งได้เงินแล้วไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับผมประมาณนี้กันขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณเช่นกันค่ะทุกๆคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ดีใจกับลูกค้า
ค่ะดีใจกับลูกค้าค่ะ
เนาะ งานนี้บีเป็นไงบ้างอธิบาย FC ฟังหน่อยบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะด้วยความที่ คุณพ่อของน้องเขาอะค่ะที่เป็นลูกค้าที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ในส่วนของประกันตัวนี้นะคะก็คือก็เสียไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยแม่เขาก็ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้รู้ภาษาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ไม่มีเงินด้วย
ใช่ไม่มีเงินด้วยตอนแรกเขาก็มาปรึกษาคุณชัยก่อนนะคะว่าจะดำเนินการยังไงและด้วยคืออย่างบริษัทคุณชัยอะค่ะก็จะต้องมีทีมงานต่างประเทศแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะที่ว่าจะต้องจ้างทีมงานในการติดตามให้ตอนแรกด้วยระยะเวลามันนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็สอบถามไปทางลูกค้าค่ะว่า
อืม อืม ได้เงิน อืม
ได้ชำระเงินตรงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็ยังแจ้งว่า คือด้วยความที่คนที่ชำระเงินนะคะคือคุณพ่อเนาะที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องในส่วนของตรงนี้อะค่ะ
อืมอืม คือเขาไม่รู้เรื่องเลยเขามีเอกสารใบเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะทางเราก็เลยไปช่วยตรวจสอบแล้วก็เดินเรื่องเกี่ยวกับเงินประกันค่ะทางเราก็ทำเรื่องส่งเมลส่งอีเมลส่งอะไรไปให้ทางไอ
อ่า อาเรียน
ใช่อาริอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ตอบเมลกลับมาทางเราก็
ครับ
ประสานงานกับทางลูกค้าตลอดนะคะว่าให้รอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกสารตอนแรกเอกสารของน้องเขาอะค่ะในส่วนของบัตรประชาชนแล้วก็
ครับ อืม
นามสกุลไม่ตรงกับในเอกสารทางเราก็แจ้งให้น้องอะค่ะไปดำเนินการเปลี่ยนเพื่อในการเดินเรื่องมันจะได้สะดวกและรวดเร็วค่ะน้องเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความร่วมมือด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ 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 เนาะโอเคก็ขอบคุณมากเก่งมากดีนะครับผมเดี๋ยวยังไงทางเราก็ประสานงานต่อให้ทางอาเรียนตรวจสอบจะมีใครที่แบบ
ค่ะ ค่ะ ทีมงานที่น้องซาร่า
โดมินิก ซาร่าน้องซาร่าก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันแล้วก็
ค่ะ
เรามีรายงานตลอดเวลาว่าตอนนี้ได้ไปแล้ว 624,000 กับ 64 บาทเดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่ด้วยคลิปนะครับออกมานะครับอันนี้นะเราจะใส่เข้าไปข้างในด้วยเพื่อความสบายใจทางบริษัทเราโปร่งใสนะครับบางครั้งเข้าใจว่าลูกค้าไม่มีเงินนะผมเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
บางครั้งคุณชัยไม่มีเงินนะตอนนี้ธุรกิจมันแย่มากเป็นแม่ค้าไม่สามารถที่จะจ่ายได้คุณชัยสำรองจ่ายได้ไหมผมก็ไม่จ่ายให้ทุกคนนะเพราะว่าเราต้องตรวจสอบว่า มันสามารถทำได้จริงไหมสองมันมีจริงไหมที่นั่นไม่ใช่ว่าเราบอกเอารับงานเลยเอาเลยผลสุดท้ายคนไทยดีก็มีคนไทยเลยก็มีบางครั้งเห็นแก่ตัวก็มีพอทำเรียบร้อยปุ๊บพอจะได้เงินปุ๊บเป็นหน้ามือเป็นหลังมือ แบบมึงก็มีฮะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับผมแนะนำว่า แน่นอนเรามีหลักฐานในการทำงานอยู่แล้วนะครับเรามีนักกฎหมายของเราหลักฐานการทำงานที่ต้องลูกค้าต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ทางงานนี้เสี่ยงไหมสำหรับว่าสามารถเสี่ยงไหมคุณชัยเสี่ยงเกี่ยวกับเราลงทุนได้ก่อนไหมเสี่ยง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่คนไทยบางคนก็มาดีแต่บางคนก็หัวหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากจ่ายใช้ทนายมาอย่างเงี้ยผมพูดตรงๆนะว่า ไม่อยากที่จะ รับเท่าไหร่บางคนหัวหมอเอ้ยมาร้องห่มร้องไห้โกหกก็เท็จอย่างงู้นพอจะได้เงินปุ๊บหน้ามือเป็นหลังมือก็มีอันนี้ก็มีไม่ใช่ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รับทุกเคสไม่ใช่ว่าคุณชัยไปร้องห่มร้องไห้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะทางบริษัทคุณชัยจะดำเนินเรื่องอะค่ะจะต้องมีการคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกับลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ซึ่งเราก็จะมีเอกสารในการแบบยินยอมในส่วนของค่าใช้จ่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องแต่ถ้ามันมีหลักฐานจริงเราตรวจสอบว่ามันได้เราอาจจะลงทุนได้ก่อนก็ได้อันนี้สามารถทำได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าจุดนี้คนไทยบางคนที่อยู่ประเทศไทยไม่มีเงิน โอ้ค่าทนายหมื่นกว่า
ค่ะ
15,000อย่างเงี้ยเอาเงินที่ไหนชั่วโมงหนึ่งอ่ะเข้าใจเนาะ ชั่วโมงอ่ะ15,000นะครับแล้วก็ ค่าภาษางานของเราอีกอ่ะมันใช้เงินเยอะนะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เราต้องคุยกันอันนี้พูดเรื่องใจจริงนะครับหลายๆเคสผมช่วยมาก็ได้เงินนะครับเราก็ลงทุนให้ก่อนกว่าจะได้เงินก็ใช้เวลาเป็นปีอ่ะ บางคนมรดกอ่ะใช้เวลาเป็นปีอ่ะปีกว่ากว่าจะได้เงินคืนอ่ะบางคนพอได้เงินแล้ว20
ค่ะ
ล้านมึงอยากได้ไปฟ้องเอาเองกูก็ต้องฟ้องเหมือนกันนะ นี่คือปัญหาไง FC เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมาแบบเป็นมิตรเราเป็นมิตรนะแต่ถ้าคุณมาแบบแล้วลืมตัวนะผมก็ไม่เอางานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราลงทุนไปให้นะเราต้องดูคนด้วยนะครับมีหลักฐานสัญญาเต็มที่นะครับประมาณนี้กันนะครับก็ขอบคุณมากแอดมินบีนะครับที่รับเรื่องนี้แล้วก็งานนี้ได้ไปแล้วนะครับเงินประกันนะมันไม่มากเท่าไหร่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
624,000 อีก64 90 สตางค์นะครับเดี๋ยวเราลงข้างในด้วยเนาะขอบคุณมาก FC ท่านที่ติดตามทางบริษัทคุณชัยไทยบราตุงแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับมีปัญหาปรึกษาหารือมาหาเราดีกว่าดีที่สุดนะเพราะว่าลูกค้าคนนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรมีเอกสารฉบับเดียวว่าจะได้หรือไม่ได้ทางเราก็เดินเรื่องให้สวัสดีอาจารย์นะครับอ่ะเขียนดูซิว่าใครอ่านเป็นไงบ้างครับผมมาสักครู่นะครับ
ใช่ ค่ะ
FC นะครับผมเนาะหลายๆคนที่ก็ติดตามบริษัทคุณชัยไทยปราตุงนะครับก็หลายๆคนก็ติดตามมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ได้เลยครับผมมา
ค่ะ ค่ะคุณดุษณีนะคะน้องๆพนักงานคนเก่งเก่งมากไม่ คนเก่งเก่งมากไม่มีประสบการณ์คุณชัยเทรนงานดีมากค่ะ
ประสบการณ์27 ปีนะที่ผมต้องสอนนะ
ค่ะแล้วก็คุณแสงดาวนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานมาฟังย้อนหลังค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อครับ ครับ
คุณหนิงนะคะ คุณหนิง ขอบคุณทีมงานคุณชัยที่ประสานงานให้ขอบคุณมากค่ะอันนี้ลูกค้าของเราก็มา
ยินดีครับผมลูกค้าของเรานะ <laughs> โอเคครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณข้าวหอมนะคะสวัสดีค่ะคุณชัย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะยายจ๋าเบลเยียมนะคะ morning ค่ะคุณชัย
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณข้าวหอมก็บอกอีกว่าคุณชัยคะหนูขอถามค่ะแฟนหนู ไม่ใช้ เดี๋ยวนะ
บุตรแทน
ไม่ใช่บุตรแท้ของไม่ใช่บุตรแท้ ของพ่อใหม่แต่เขาเลี้ยงมาแต่เด็กใช้นามสกุลของพ่อใหม่แบบนี้แฟนหนูมีสิทธิ์ได้รับมรดกไหมคะ
ฮะ อันนี้ต้องดูข้อมูล
พ่อแกเสียไป ค่ะ
ขอข้อมูลก่อนนะปากเปล่าพูดไม่ได้ทุกอย่างขอข้อมูลนะเราจะบอกทุกอย่างว่าปากเปล่าเราก็ฟังเหมือนกันนะแต่เราฟังมันจับไม่ได้แต่จะเป็นข้อมูลอ่ะเราสามารถเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ได้แล้วส่งให้ทีมงานทนายความเพราะเราอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะลูกค้าก็ add ไลน์ตามช่องทางหน้าเพจมานะคะก็สามารถส่งเอกสารมาให้คุณชัยตรวจสอบได้ค่ะ
ได้เรามีทีมงานที่ต่างประเทศทนายความเขาตรวจสอบให้ด้วย
ค่ะ
นะมีทีมงานหลายๆคนที่ช่วยกันตรวจสอบว่าได้ไม่ได้ตรวจสอบกันก่อนครับอย่าเพิ่งไปจ้างทนายความอย่าเพิ่งไปจ้างคนคนนี้ตรวจสอบว่ามีสิทธิ์ได้หรือไม่ดีกว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วไปจ้างทนายความเป็นแสนเนี่ยก็ไม่เสียได้เงินนะเหมือนบีอ่ะมีแฟนฝรั่งแล้วสามีฝรั่งตายเนี่ยแล้วก็ตัวเองแต่งงานไม่ครบประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องครบก่อนนะ5 ปีถึงได้เงินพอไปหาทนายคนอื่นว่าทำได้เลยเอามาผมขอแสนกลับกลายว่าบีไม่ได้รับสิทธิ์ตัวนี้
อืมค่ะ
มันเสียเงินเปล่า
ใช่
เนาะก็แนะนำว่าให้ FC ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองก่อนเสียเงินน้อยกว่า
ค่ะ
นะพอตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองว่ามีสิทธิ์ได้นะครับผมเนาะ มีสิทธิ์ได้ค่อยทำในจุดนี้ดีกว่าเพราะผมบอกว่าลูกค้าครับเงินมันหายากผมเข้าใจจุดนี้ว่าเงินมันหายากจริงเพราะฉะนั้นตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่ามีสิทธิ์ได้ตัวนี้หรือไม่ไม่ใช่ไปเอาเงินไปให้เขาเป็นแสนแล้วไม่ได้มันก็ไม่โอเคในจุดนี้นะครับเนาะโอเคภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณ FC นะเจ้าตีเข้ามารับชมรับฟังเกี่ยวกับสิ่งดีๆความรู้ดีๆกับบริษัทคุณชัยไทยประตุงนะเจ้าจะได้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะเจ้าแล้วก็หวังว่า โอกาสหน้านะเจ้า EP ต่อไปนะเจ้าจะมีความรู้ดีๆมาฝากกันนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ